นิทานสอนใจ เรื่อง เจ้าหญิงลิงจ๋อ เจ้าหญิงลิงจ๋อเป็นเจ้าหญิงลิงองค์น้อยที่มีขนสีชมพูแสนน่ารัก เมื่อเจ้าหญิงลิงจ๋อถึงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียน พระราชาลิงเจี๊ยกกับพระราชินีลิงจุ๋มจิ๋มได้ส่งเจ้าหญิงไปเรียนหนังสือร่วมกับลูกสัตว์อื่น ๆ ที่โรงเรียนกลางป่าใหญ่ เจ้าหญิงลิงจ๋อตื่นเต้นที่จะได้ไปโรงเรียนเป็นครั้งแรก เจ้าหญิงวาดฝันไว้ว่าพระองค์จะหาเพื่อนสนิทที่น่ารักและคู่ควรเป็นเพื่อนกับพระองค์ให้จงได้ แม้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยก็ตาม เมื่อเจ้าหญิงไปถึงโรงเรียน พระองค์พบกับลูกสัตว์มากมายเต็มไปหมด เจ้าหญิงพยายามมองซ้ายที ขวาที เพื่อหาลูกสัตว์ที่ดูเหมาะสมจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ให้ได้มากที่สุด เจ้าหญิงมองไปที่ลูกช้าง พลางคิดในใจว่า ลูกช้างก็น่ารักดีนะ แต่ว่าจมูกยาวและตัวใหญ่จัง อยู่ใกล้ๆคงอึดอัดแย่ แบบนี้คงเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก เจ้าหญิงมองไปที่เม่นน้อย พลางคิดในใจว่า ลูกเม่นก็น่ารักดีนะ แต่ว่าขนแหลมจัง อยู่ใกล้ๆกันคงอันตรายแย่ แบบนี้คงเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก เจ้าหญิงมองไปที่เต่าน้อย พลางคิดในใจว่า ลูกเต่าก็น่ารักดีนะ แต่ว่าคลานต้วมเตี้ยมจัง ไปเที่ยวไหนคงเสียเวลารอแย่ แบบนี้เป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก ไม่ว่าเจ้าหญิงจะมองไปที่ลูกสัตว์ตัวใด พระองค์ก็ติลูกสัตว์เหล่านั้นได้ทั้งหมด หลายวันผ่านไป เจ้าหญิงจึงยังหาเพื่อนที่ถูกใจไม่ได้เลย หนึ่งเดือนต่อมา เจ้าหญิงเริ่มมีอาการซึมเศร้าเหงาหงอย จนพระราชาและพระราชินีสังเกตเห็น เมื่อพระราชาและพระราชินีสังเกตเห็น ถามเจ้าหญิงและได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งสองพระองค์จึงส่งยิ้มให้กัน แล้วชี้ให้เจ้าหญิงดูกล้วยที่อยู่บนโต๊ะ จากนั้นราชากับพระราชินีก็บอกกับเจ้าหญิงว่า กล้วยเป็นผลไม้ที่เรากินแต่เนื้อ ไม่กินเปลือก เวลาเราไปซื้อกล้วย ถ้าเราขอซื้อแต่เนื้อกล้วย ไม่เอาเปลือกกล้วย ลูกคิดว่าแม่ค้าจะยอมขายให้ไหม ไม่น่าจะยอมนะเพคะ เพราะกล้วยมันมาด้วยกันอย่างนี้ มาทั้งเนื้อทั้งเปลือก เจ้าหญิงตอบ เพื่อนก็เหมือนกันแหละลูก ทุกอย่างก็รวมเป็นตัวเขาทั้งนั้น ถ้าเราจะเลือกเอาแต่ข้อดี โดยไม่ยอมรับสิ่งที่เราไม่ชอบ บางทีเราอาจหาเพื่อนไม่ได้เลยนะ เจ้าหญิงลิงจ๋อคิดตามคำพูดของพระราชาและพระราชินี จริงด้วย ถ้าเราอยากกินกล้วย แต่ไม่ยอมซื้อเปลือกกล้วยมาด้วย เราคงไม่ได้กินกล้วยแน่ๆ ถ้าเราอยากมีเพื่อน แต่เราไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เราก็คงไม่มีเพื่อนแน่ๆ เจ้าหญิงขอบพระคุณพระราชาและพระราชินีที่เตือนสติ นับจากวันนั้น เจ้าหญิงจึงเปลี่ยนความคิดด้วยการมองข้อด้อยบางอย่างของเพื่อนๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้พระองค์มีเพื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานนักเจ้าหญิงก็มีเพื่อนรักเต็มไปหมด เจ้าหญิงดีใจที่พระองค์เปลี่ยนแปลงความคิดได้ เจ้าหญิงอมยิ้มแล้วบอกกับตัวเองว่า จริงๆแล้วการมีเพื่อนก็เป็นแค่เรื่องกล้วยๆนี่นา ไม่เห็นยากตรงไหนเลย ขอบคุณนิทานทำบุญ